นี่ช่างแมวจะเสมอนี่นะครับ ตรงไหมท่าน
ดูดิ
นี่ไม่ค่อยเห็น เสมอไอ้ขอบกระเบื้องนี่พอดีแล้วกัน
อยู่ไกล แหละ
นี่นะเป๊ะแล้วนะ สองรูนี่นะ มาไหมครับ ออกไหมเนี่ย
ออกไปเนี่ย
ออกนะ โอเคมาแค่สองรูนะครับ โอเค นี่กับตรงนี้นะครับ เอาเครื่องลบก่อน
เริ่มฝุ่น
โอเค
โอ้ ไปเอาอุปกรณ์มาลอง
ถอดนี่อีก อันนี้ล็อกท่าไหนเนี่ย อ๋อ กล้องให้มา ตัวล็อก
ใช้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
โอเค ถ้าไม่มีคงไม่ไหว
ไม่มีต้องให้พี่เขาไปเบิกมา
เพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยเมื่อวานนี้เขามาดูแล้ว
โอเคอ๋อนี่ดึงออกนะครับไม่ใช่หมุนออก มีหลายรุ่นนะครับ แกะเอากัน เพราะว่ามัน จะมีหลายรุ่นมาก นี่ฝักบัว กองแล้วนะ เดี๋ยวก่อนจะหาย เอา เลย ตัวนะ เนี่ยกองก่อนเผื่อเขาจะใช้นะครับ เจาะกระเบื้องกันฮะ ธรรมดานะครับงานนี้ โอ้โห ถ้าจะแข็งน่าดูนะครับ
ใช้เวลาหน่อยครับ
มันเป็นแกรนิตหรือเปล่า แต่ดูนี่เขาปรับโรตารี่เลยนะ
เขากระแทกเลยนะ
กระแทกเลยครับแสดงว่าของแท้ ได้ครับค่อยๆเจาะนะครับ เชือกแมวก็เหมือนกันนะ เพราะธรรมดาถ้าจะไม่เข้าดูแล้ว กดปล่อยกดปล่อยนะฮะ โอเค ตัวบนครับตัวบน กดปล่อยกดปล่อยนะครับ โอเค ขอนั่นมันเข้ามาเนี่ย โอเคอันนี้เราก็ใช้พุกที่มีในกล่องนะครับที่เขามีแถมมาให้ พุกดอกจอดอก 6.5 นะพุกน่าจะเป็นเบอร์ 7 อยู่แล้วนะครับ มีให้2ตัว โอเค ดูให้มายึดฝักบัวหรือเปล่า มายึดเครื่องแล้วตอนนี้ ตัวเล็กๆเดี๋ยวไว้กันตัวนี้ยึดเครื่องเลย ตัวใหญ่ สายไฟต้องเข้า โอ้ต้องเข้าด้านหลังนะครับไม่เข้าด้านหลัง ตัวนี้ เดี๋ยว ต้องร้อยเศษสายกันนะมั้ง ต้องเข้าเบเกอร์ก่อน สายอ้อมเข้าด้านหลัง หรือเข้าด้านบนก็ได้ จุนโนเวลเสร็จ สายลงไป เสร็จ อะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราก็เตรียมสายไฟมานะครับเป็น VF ไทยาสกินะครับ2 คูณ 2.5 ทับ 2.5 นะครับ โอเคอาจจะดูเก่านิดนึงแต่เก็บในรถนะครับเป็นสายใหม่นะ เป็น3ไส้นะครับเนี่ย
กาวในตัว
เก่าในตัวนะครับ ซึ่งแมวก็จะต่อนี่กัน มันต้องมุดสายด้านหลัง จะลำบากนะครับเวลา ใส่สายกัน ปอกใช้กัน เพื่อให้ง่ายแก่ตัวเองนี่แหละครับ ไม่ใช่ใคร ต่อก่อนก็ง่ายครับ ต่อทีหลังก็ลำบาก สีน้ำตาลเป็นลายนะครับเขียวก็เป็นกาวไป เขียวเหลืองนี่นะฮะ แถบเขียวแถบเหลือง น้ำเงินก็นิวตันไป โอเค ตัวนี้เสร็จแล้วก็ได้ นี่ก็ ดูสายกันให้เรียงตามลำดับ หมุดเข้าด้านหลังเลยนะ เนี่ย terminal ลูกเต๋านะสีลูกเต๋า ตัวนี้ก็ทำไว้ใหญ่ดีนะครับเนี่ย เสียบตามเลยนะครับเขียว เขียวเป็นกาวนะครับ แถวก็เนี่ยลายนะครับลายสีน้ำตาล ตัวนี้สีดำ ตัวนี้สีน้ำเงิน ก็เป็นนิวตันไป ประมาณนี้กัน ขันให้แน่นเลยนะครับ ช่างเอาเลือกขันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวใส่ไปจะลำบาก ที่สำคัญคือใส่กาวนี่แหละครับ โอเค นี่ครับ โอเค มานี่ตัวนี้ก็พับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ออกข้างบนก็ได้ออกข้างล่างก็ได้ ออกข้างบนอีกแล้วมั้ง ออกได้สองข้างอ่ะ ด้านหลังก็ดีหน่อย
แล้วแต่ชอบครับ
เดี๋ยวลองก่อนนะครับว่าไปด้านไหนดี ที่ไม่ลองเอาไปด้านหลังแล้วกัน จะไม่ต้องบาด กันน้ำเข้า ดูสิ ใส่เกียร์ปล่อยแล้วเป็นไงบ้าง ตอนนี้รูใหญ่อยู่ เกี่ยวได้อยู่นะ เกี่ยวรูใหญ่เกี่ยวได้ก็ ขันเกี่ยวปล่อยตัวนี้ตัวบนไว้ก่อน นะครับ สวมเข้าไปครับ ปั๊บครับโอเค อันนี้ก็น่าจะโอเคอยู่ ใส่ตัวล่างจั่วนะครับ จะปล่อยรู้สึกเป็นสแตนเลสด้วย นี่นะครับ ขันแน่นเลยนะ ได้ตำแหน่งแล้วขันได้เลยนะครับ โอเค ตรงไหมเงาตรงนะ
ตรง
ดูนี่มันตรงนะ โอเค ต่อไป เบรกเกอร์เดี๋ยวดูกันนะเบรกเกอร์อาจจะ เปลี่ยน ท่าแนวหรือเปล่าจะได้ไม่เกะกะ ลองท่าแนวนะ ท่านี้ไม่ได้ ก็ตอนนี้มีอันเดิมอยู่ อาจจะใช้รูเดิมหนึ่งรูนะครับ จะได้
ใช้รูเดิมให้เป็นประโยชน์
ไม่ต้องเจาะหลายๆรูนะครับ เลื่อนเบรกเกอร์ไว้ข้างบนนิดนึง น่าจะประมาณนี้นะครับ หมุดซอเราไม่ได้มาอีกนะ ใช้นี่แหละ
เอาป่ะ
อ๋อไม่ต้องใช้ตัวเบรกเกอร์เลย โอเค ก็
11
ต่อไปเลยครับ